สวัสดีครับพบกับอ๊อดอ๊อดนะครับ คลิปนี้ก็จะมาผสมน้ำกรดนะครับ ในช่วงหน้าแล้งยางออกได้ประมาณนิดแค่นี้นะครับ นิดเดียว พอใบหล่นแล้วนะครับ ช่วงนี้เราก็ ประหยัด น้ำกรดเราได้นะครับ นี่จะเป็น น้ำเปล่านะครับ10 ลิตร น้ำสะอาดครับผม น้ำสะอาด10 ลิตรนะครับ แต่ก่อนเราใช้ สวนผมเองนะครับ ใช้ ประมาณ หน้าฝนนะครับ หน้าที่ยางออกเยอะๆน้ำเลี้ยงออกเยอะๆก็อยู่ประมาณ2 ขวดนะครับ น้ำกรด2 ขวด นะครับ น้ำกรด2 ขวด ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ พอมาถึงหน้าแล้งนะครับ เราก็จะลดปริมาณลงนะครับ ใส่ไป1 ขวดนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ลดต้นทุนของเรานะครับ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ น้ำกรดที่ใช้ทางสวนเรานะครับ ก็จะเป็นน้ำกรดตาช้างนะครับ นี่ผมไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าทางสวนผมใช้ ตาช้างนะครับ น้ำหนักยางก็จะดีนะครับ ยางก็จะหนักแข็งนะครับ แห้งไวนะครับ กรดตาช้างนะครับ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ1 ขวด จากนั้นเราก็คนนะครับ คนน้ำกรด คนนานๆนะครับ ให้น้ำกับน้ำกรดผสมกันได้ที่ แล้วเอาไปหยอดดูครับ อันนี้ อันที่เหลืออันแต่เก่านะครับ นี่ครับ ใส่ในถังนี้แล้วครับ อันเก่าที่เหลือนะครับ ที่ผสมไว้แต่ก่อนแล้วครับ ก็ลองไปหยอดยางดูนะครับ เทน้ำกรดลงไปนะครับ นิดเดียวเองนะครับ พอหน้าแล้งยางออกนิดเดียว คนๆนะครับ นั่นครับยางก็จะหนัก แน่นแล้วครับ ได้ที่แล้วครับเนี่ยใช้ได้แล้ว แค่นี้แหละครับขอบคุณนะครับ เข้ามารับชม